มีคนอยู่บ่วะ ต้องใครบ้าง
คนอยู่ คือเปิดไฟแล้ว
อ้าว
โอ้กระเป๋าเงินกระเป๋า
ฮะ
โทรศัพท์กับกระเป๋าเงิน
อ้าว
โอ้มาจังไหนก็เปิดกับเพื่อนโหลดเว้ย
มันบ่เห็นไผเว้ยเขา ตอนนี้เขาก็มาฮอดอ่าเซฟวันโกยเนาะทุกคนเนาะตลาดอ่า โซกัส
โสด
เนาะ
อืม อืม
แต่ก่อนอยู่หน้าโรงพยาบาลแต่ก่อนอยู่หน้าโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ประมาณสิบห้าปี
มันแยกบอกคนเราคนไทยคือกัน โอ้
เพราะว่าอยู่พี่ปีหนึงแล้วสิกลับลงเมื่อบ้านอยู่ประมาณอาทิตย์หนึง
คอยก็เคยอยู่คือกันสีมหาโพธิ์แต่ว่าไปพัวได้ล่ะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ขายส้มตำอยู่นั่นไง
ไม่ได้อยู่ทางหน้า โอ้
ร้านส้มตำให้โซ่ร้านไอ้รังสิริมหาไส้อะ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบเกอร์คือตอนนี้อ่าพวกเราก็อยู่ไทยนะทุกคน กำลังเข้ามาไทยรถอ่าแอร์ตันก็เลยเอารถอ่ามา ดื่มน้ำยาแอร์ ตอนนี้ก็ไปท่านหอดไทยเนาะทุกคนตอนนี้เขาสิขามทางกุญแจอย่างเดียวอยู่ไทยมันขามทางยาก เล่นไลฟ์ขนาดที่ขามไปเซเว่นทุกคน เซเว่นอยู่ลาวกับอยู่ไทยนี่ต่างกันเลยเพราะว่าอยู่ลาวนี่เครื่องมันจะแพงอยู่ในเครื่องก็บ่แพงปานใด
ไปเลยบ่
ไป พอดีเลยมีหลักฐานถ่ายคลิปไป พอดีเลย ถามมาเซเว่นใครแน่นอนอยู่แถวนี้มีเซเว่นตอนนั้นใครเคยเบิ่งคลิปเก่าข่อยนะเขาพากับอ่ากับพ่อไอ้แมโก เขามาไทยตอนนั้นรถกับแอร์เพอีกโอ้โหเป็นยังเวลาเขามาเดี๋ยวแต่แอร์มีปัญหา โอ้ตาย คือว่าเขาต้องมีแฟนบ่ประจำตัว
บ่มีแต่วิธีเดียวก็คือเอาแอร์ออก
เออแอร์จังมาเพเนาะติดพัดลมเอา
อืม อืม แม่น
แบบรถพี่น้องทุกคนเลยเอาแอร์ออกเบิดตัวติดพัดลมแล้วก็เปิด
อืม เออ อืม
เปิดพัดลมบูแล้วก็ฮ้อนคือเก่าในรถนะ
เอาเอาบ่อยากให้แอร์เพอีกก็คือเด้
ตอนนี้เขาสิบ่ท่านบอกเบาอันเนาะทุกคนเนาะสิไปเฮือนเบาอันบ่ได้บอกเบาอันเลยเพราะว่าสิไปยืมเงินเพิ่นแล้วก็ไปนอนเฮือนเพิ่นนั่นแหละไปอยากนอนโรงแรมเนาะ
อืม
เมื่อยบรรยากาศโรงแรมหรือว่าอย่างหนึ่งว่า บ่มีเงินเช่าโรงแรมส่วน <laughs> นอนเฮือนเบาอันซะเบาอันบ่ทันฮู้ว่าเขาสิไปหาเดี๋ยวนี้บ่ได้บอกเพิ่น
เออ
เอ้า ทุกคนเดี๋ยวเขาสิไปถ่ายเนาะเขาไปในเฮือนเขาว่า ฮ้อนขนาดทุกคนเอ้ยอยู่ไทยกับอยู่ลาวนี่ อยู่ไทยฮ้อนกว่ากันวะ
บ่พอๆกัน
พอๆกัน
แต่คันเข้าในเมืองนี่ก็สิร้อนคือกันแหละมันมีกี่ตึก
เงินเหียพันหนึ่งทุกคนเอ้ยช่วงนี้แฮงถูกแฮงจนเงินก็มาเหียอืม
มันยังตอนแรกสเต็ปเขา
เช่าดินบ้านนะไปยืมเงินเบาอันนะเดี๋ยวนี้นี่ไปนอนเฮือนเบาอันปกติฮามานี่เขาก็ไปพักโรงแรมเนาะ มันก็แพงดีบัดนี้ ก็เลยไปนอนเฮือนเบาอันซะ หลักๆนี่ก็คือสิมายืมเงินเบาอันนะได้ยินข่าวเพิ่นลุงเด้ช่วงนี้
<laughs>
ลุงเด้เบาอันก็เลยสิมายืมเงินเพิ่นซะ
ลุงจั่งใด
ตอนนี้เขายังอยู่พีบูนอยู่นะทุกคน ใครอยู่พีบูนคอมเมนต์ได้เด้อว่าโอ้พีบูนบ้านคอย นี่เขาอยู่นี่แหละคักไปทางบ้านเขามันเล่นง่ายข้ามทางกันยาก มันตื่นเต้นดี ไป ไป เขาไปถ่ายต่อเนาะแล้วเขาสิว่านั่นไงกูบอกแล้วอย่าซื้อรถฟอร์ดมันมีปัญหาแต่เขาสิว่า น้ำยาแอร์มันเบิดเออรถก็มันต้องมีเบิดแน่แหละเนาะ
เออ
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเบาอันแล้วนะทุกคนเนาะเจ้าของเฮือนก็บ่อยู่ซำนั้นนี่ จะได้ปะ
ลองลองเบิ่งมันขายได้อยู่บ่
บ่ฮู้ ตามปกตินี่คันเฮือนแบบนี้นี่ เขาจะบ่ค่อยล็อกเนาะเพราะว่ากูเห็นประสบการณ์จากเพื่อนกูเองนะ บ่ค่อยล็อก ไปเข้าไปเลยแล้วเนาะ บ่สนได้เฮาก็ได้ จอกนี่ก็ถือมานำตลอดนะบ่เป่านี่ โพดอะดิ มีคนอยู่บ่วะ ลองไขเบิ่ง
มีคนอยู่ คือเปิดไฟแล้ว
อ้าว
โอ้ยกระเป๋าเงินกระเป๋า
ฮะ
สี่สิบกระเป๋าเงิน
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
อ้าว
โอ้มาจากไหนก็เปิดเขาเฮือนโหลดเว้ย
มันบ่เห็นไผเว้ยเข้าไปเลยเด้นี่
เออเข้ามา
บ่ได้สนใด ก็จำเพื่อนเองหมดแล้วเนาะ
ไอ้ก็แค่จะฟ้องโหลด
โอ้กำลังเห็นกระเป๋าเงินอยู่นี่ เนี่ยมาอยู่พี่เบิดเนาะทุกคนเนาะ
ร่างคิดว่าโอ้รอดแล้วเหมือนเฮาเห็นกระเป๋าเงินไทยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลย
ประมาณจนอ้าวกระติกยังวันน่ะ
เนี่ยได้เปิดคลิป
โอ้บ่ได้มายามบ่อันกระดนอยู่เด้ได้หลายเดือนเติบแล้วบ่ได้มาอุบลนี่ เนื่องจากว่า
จะเกิด
บ่ได้มาหั้นแหละ
เห็นตอน
มาฮอดนี่นะทุกคนเนาะ
มาแม่บอกก็ผูกก็เมีย
สินอนพักนี่แหละเพราะมื้ออื่นเราก็มีเวียกต่อ
กูได้เขาได้ห้องไอ้บ่าวบอกแต่ในห้องมันมีแอร์ได้ป่ะ
มืดๆเนี่ยเนาะตอนนี้เราก็กำลังสิอ่าไป ซื้อแนวมาปิ้งกินข้าวแลงเนาะทุกคนเนาะ ไปอ่า รถถอกดินบ่ด้วยสิไปแมคโครเอา
ไปรถตอกดินเนาะ
รถถอกดินเนาะแมคโครอย่ามันมันดึกแล้วมันค่ำแล้วบ่ได้ ไปไป
ล็อกบ้านไปเด้อ
มืดขนาดเนาะเฮือนหลังนี้เขาคือบ่ไต่ว่ะ
สบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวบิ๊ก
มืดแล้วนี่ ไปทุกคนเดี๋ยวจะไปหาซื้อแนวมากินก่อน ตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าเซฟวันโกยเนาะทุกคนเนาะตลาดอ่า ซอกัส
โศกอะ
ครั้งแรกได้ที่ได้มานี่เนาะ
อืม เออคือกันเลย
ครั้งแรกเลยฮะ
ครั้งแรกคือกันบ่เคยมาไอ้เกือ
โอ้ยตลาดซอกัสด้วยนี่
เคยไปแต่ละเทื่อนี่ยังยังสู้
คอยบริผ่านมาทางนี้จ้าเถื่ออุ้ยหอยเอาบ่หอยนี่เป้ามักกินบ่จ๊ะ
ยังหอยนางรม
เออ โอ้มันก็มีแนวกินหลายอยู่เด้นี่ยังวะนี่
ไปหอยแมงภู
ไม่ไหวแน่เด้อ
โอ้กูมักกินอยู่อันนี้ เอาอันนี้นำก่อน
หอยปลาเออกินไปก่อน
เดี๋ยว
ป้ายังครับนี่
เอาครับ
เขียดมึงสิกินบ่เปล่า
กิน
เขียดโม่
กินหมู กิน
มึงขี้โม้บ่แล้ววะ ตอนมึงคือขี้โม้แท้แล้ววะ
อืม บ่
เอาอันนี้ละถุงก็ได้ครับ
บ่แท้
โอ้พันต้ามากได้ปลา ปลาปลาดุก
จะกินห้องสองอีกเรื่องกินจริงจังเลย
เออผมก็กินเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เออก็เอาไปแก้มนำเด้
เราเรื่องจังจูบเนี่ย
กี่บาทครับ
เออ
หกสิบบาท เพลงน่าจะบ่ติดเลยเนาะตอนนี้เราก็ไปรอซื้อของกินนะทุกคนเนาะความอ่า เข้าไปอ่าบ้าน บ่อันแต่ว่าขี่รถมานี่นำ
อืม
อันนี้มันเป็นตลาด ถนนคนเดินนะหรือว่าเป็นตลาดแบบขายของกินซื่อๆ
เจริญศรี ตลาดเจริญศรีขายผักขายหญ้าขายส่งเลย
อ๋อ
อืม
ที่เขาคนไปกรุงเทพฯนะ
โอ้หญ้าเขาก็ขายบ่
อ๋อ
โอ้มันเป็นคำอุทานคำคล้องจอง
ขาย บางทีแบบ
<laughs>
ซื้อไปกินเด้กินหญ้า <coughs> เด้สิ โอ้สุด สุดยังวะนี่
สุดซอยจุ
มันเอาบ่บ่สดปานใดนะ
โอ้ต้มลาบ
มันเป็นเนื้อเมื่อคืนนะ
โอ้ปลาหมึกปลาหมึก
โอ้มันเป็นตลาดสดเลยติ
ตลาดมันเสียมึง
โอ้เพาะแห้ง
เบะ
กว่าสิซื้อปลาหมึกมันน่ะไปซื้อร้านใหม่มันจังแซ่บมันน่ะ
บ่ขา
<laughs>
โอ้อยู่บ้านเขาเบิ่งติ
แนมหา
แนวกินมันหลายเนาะมันก็ม่วนอยู่คันอยู่ลาวนี่ลูกชิ้นตำส้มลูกชิ้นตำส้ม
เออ แม่น อืม
จังซั่นน่ะอยู่ลาวนะ
อาหารบ่หลากหลาย
ตลาดมัน
ลูกชิ้นตำส้มลูกชิ้นตำส้ม
วาย
มีแต่
ตลาดเริ่มสิวาย
อยู่ลาวหั่นนะมันมีแต่อาหารบ่หลายแบบนี้บ่หลากหลายแบบนี้ ซ้ำกัน
เขาเก็บของสิเมื่อเบิดเลย
เขาสิเขาเริ่มสิปิดแล้วบ่นี่
ตอนเขาก็รอ
แม่นมันใกล้สิวายแล้วใกล้สิปิดแล้ว
โอ้
นี่คืออยู่ตลาดนี่ที่ แต่ก่อนไปขายเสื้อผ้าเต็มเลย
อืม
เขาเก็บเบิดเลย
พาไปซื้อหยังเนี่ย
แปดโมง มันเสียซื้อปลาหมึก
บ่ถามมึงพากูไปซื้อหยังกันนี่
มึงว่าปลาหมึกเหรอวะมึงอยู่
เออ
โอ้
ร้านพุ่น เขาเริ่มเก็บของแล้วมันสิวายแล้ว
ว่าไปย่างตามอันนี้ไปเนาะทุกคนเนาะ ม่วนเนาะบ้านเขานี่
อืม บ่เบื่อนะ
มันเป็นมันเป็นตาย่าง ไปเลาะอยู่กรุงเทพแฮ่งคัก อ่าตลาดรางรถไฟหรือว่า อ่าตลาดใต้สะพานหั่นน่ะ โคตรม่วนไปนี่เลาะนี่จนแบบ บ่รู้สึกเมื่อยเลยนะ มันมีแนวซื้อหลากหลายแล้วก็มีอ่า หลายอย่างหลายแนวที่เป็นตาเลาะอยู่
แล้วเขามาขายเขามาขายแบบเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยได้แบบเขาสิบ่ขายแบบเป็นกล่องใหญ่ๆ
แม่นเขากะแบบว่าสมมุติว่าขายปุ๊บ
เออให้เจ้ากินลิ้นซื่อๆหั้นนะ
อืม
คันให้หลายแล้วเขาอิ่มไวแล้วเขาสิบ่ซื้อต่อ
แม่นขายมีแต่มันแอะแจ๊ะ
อืมไอ้แจ๊ะราคาถูกๆมันก็จ่ายง่ายบัดนี้
แม่น คันเจ้าบ่อิ่มเจ้าก็แค่มาซื้ออีกเนาะ
อืม
พาไปไสอะ
เริ่มปิดแล้ว
นี่ร้าน
บ่าวอันพามั่ว
เฮาบ่ทันบอกเด้อทุกคนว่าเฮามาหยังมานี่น่ะหลักๆก็คือนี่แหละมาอาศัยอยู่บ้านบ่าวอันเนาะ
อืม
ซ้ำสองเดือนนี่ได้อยู่ที่อันคืออยู่สองเดือน
ได้
เลี้ยง
แต่ว่าผมก็บ่ได้มีข้าวมีอีสังมาได้
เออข้าวสารข้าว
เพราะว่าช่วงนี้เงินเดือนมันก็บ่ได้หลาย
ข้าวสารกูหลายอยู่ ข้าวสารกูหลายอยู่
ผิดกับเมียอีกเมียก็ให้มาบัดนี้ไปไสก็ไปโลดว่าซั่น
มึงสิกินข้าวสารหรือกินข้าวเปลือกมีหลาย
เอาขาวแดงซะ
เมียว่าไปไสก็ไปโลดทำอีกกว่ากูสิไปอยู่กับคำศรีกูเบิ่งแล้วคำศรีกับตัวเองก็ยังสิบ่
หมู่มากก็ดีใจตัวเนาะพอได้
บ่รอดละเออ มานี่ก็สิไปอยู่กับอาลีอาลีกับพวกป้ากับเมียใหม่ๆ เวลาหาบ่อันซะเพราะว่าบ่อันเป็นคนหาครอบครัวเนี่ยเด้
อืม อืม
เป็นคนหาครอบครัวแล้วก็บ่ค่อยผิดกับเมียปานใดเมียก็คือสิส่งเสริมอยู่มาหาบ่อันนี่
เออ
อืม
เมียว่าคันมาหาบ่อันนี่โอ้ยอยู่เป็นเดือนสองเดือนก็ได้ข้อยเชื่อใจบ่อันเพิ่นว่า
มึงบอกเองนะเมียมึงบอกนี่
หึ
<laughs>
ก่อนมึงเดี๋ยวนี้ เอาจากไม้เอา
นี่แม่
ปลาหมึกนะทุกคนเนาะ
เวลานี้เด่นเลย
เอาสกินหลินหรือกินแบะวะเนี่ย
ที่ไหนครับผม สบายดีบาย
สบายดี
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นต่อ มาทับกันเลยก็ได้
พา พามานำเสนอร้านได้
ตอนนี้เราซื้ออ่าปลาหมึกนะทุกคน สิไปกินนั่งกินอยู่เพื่อนนั่นแหละจังม่วนๆ
ตลาด
อยู่วาริน
เกี่ยว
อุบลก็
เด้หมอ
ตัว
ไปอุบล
แม่เกิดนี่
ตัวบอลเอาไปแม่นอิหยังวะ
แม่เกิด
ตัวใด
วะวลินบ่หรืออิหยังสุรินทร์บ่
พูดหมู่บ่
ตัวบอลเฮาตัวบอล
บอกว่า
บอลเฮาไปรอหั่นนะ ส่วนมีร้านเบียร์มีหยังนำ
สุนี
เออซุนี่
สุริน
สุริน
มันก็อุบลนั่นแหละสุนี
เออนะไป
เออ
มันมีตลาดที่ใหญ่กว่านั้นอีกใครอยากไปหรอ
อืม
อยู่อ่าอุบลน่ะอีหยังก็
เนี่ย
ทุ่งศรีเมือง
ใช่ก็ ไปไหน มึงสิไปใส่
ตลาดกลางคืนน่ะนะที่เป็นตลาดหลายๆอยู่อุบล
ถนนคนถนนคนเดิน
ตัว
แม่น
อืมตัวบอลน่ะเด้ตัวบอลแคมน้ำหั่นบ่
มันมีแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เออตัวนั้นแหละ
อืม
มันมีแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
มื้อนะสิพาเราไปใส่ว่าคันจันอ่าเราอยากไปเลาะแบบตลาดกินอาหารได้จังไงนะ สุนีเนาะ
วัน
สุนีเนาะ
อืม
นี่แหละก็ตะวันแดงเนาะ
เพราะว่าถนนคนเดินมันก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เออ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าแดง เมีย โอ้ยมันจะไปอยู่บ่
น้องเพิ่นจะพู เว้าก่อนเลย ว่าส่วนไปตะวันแดงบ่อันว่าเจ้าสิไปอยู่บ่หรือว่าเจ้าบ่สบายบ่ว่าซั่น
น่าน่าจะบ่สบายเนาะมื้ออื่นเนาะ
บ่ยันเมียกูบ่สบายเด้ อย่ามัน
เมียบ่สบายหรอว่าซั่น
นานอากาศอยู่ ครับ ไหน ต้องบิน
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราซื้อนี่ก่อน
อืม
อ๋อถึงแล้ว
ก็มาแวะซื้ออันนี้ทุกคนเนาะ อยู่ลาวนี่บ่ได้มีว่าร้านปิ้งหูหมูแบบนี้วะ
บ่ส่วนหลายมีแต่เป็นร้านเลยร้านใหญ่เลย
เอ้ยก็ได้แต่น้ำมันอันนี้เป็นหยังวะใส่เขาหยัดหยัดเลือด
ใส่ ยัดไข่
ยัดไข่
หยัดไข่ ไข่หมูไข่ไก่
ไอ้เอาข้อหมูไปหมดเลย
โอ้
ไข่หมู
บางหยัดไข่ก็ว่าไข่หมูบ่หยังวะ
เอาไว้
เด้คอหมูย่าง ลิ้นย่างกระเพาะย่างไส้อ่อนยัดไส้ ยัดไข่ น้ำจิ้มราดแซ่บ
คักอยู่แบบที่เพิ่นเฮ็ดเป็น
เอาเขามาเบิ่งอันนี้เนาะธุรกิจไว้บางทีอนาคตเดี๋ยวจะเปิดบ่เปิดให้เมียนะ
อืม อืม
หรือว่าเปิดให้เมียแล้วก็เฮ็ดเป็นแบบซาเล้งให้ เมียคือคนขับแล้วก็ซาเล้งก็เป็นคนผลักไป
อืม
ผลักผลักผลักสิ
อืม
ลิต้าวันด้าก็แบบ
เนี่ย
เลาะซื้อไปช่างไปหั่นนะเฮาก็อยู่เพื่อนละล่ะบัดนี้
อืม เมียหาเงินให้เนาะบัดนี้โอ้สบายบาดนี้
เอาอนาคตเด้เอาคือตอนนี้นี่เฮาหาเงินให้เมียเด้
อืม
อนาคตบางเทื่อเฮาก็ให้เมียหาเงินให้เฮาคืนเนี่ย
อืม
เปิดห้างแบบนี้ให้
เปลี่ยน
เดี๋ยวนี้อ่าเมียข่อยกับซาลิงก็กำลังคิดเรื่องธุรกิจอยู่เนาะทุกคนเนาะแต่คิดบ่ออกพามาถามข่อยกับเป้าอยู่
<laughs>
เฮ็ดจังดีวะว่าซั่น อาจจะมี สินค้าใหม่ไว้ๆเด้อทุกคนฝากคนติดตามฝากอุดหนุนเนี่ยเด้อ สินค้าที่ ซาลิงกับเมียเขาเนาะสิเฮ็ด เออ
ถ้าเบิ่งว่าสิแม่นหยังเนาะ
อืม ข่อยก็ยังบ่ฮู้เด้อว่าแม่นหยังเพิ่นสิเฮ็ดนี่
<laughs>
อ่ะใช่ละ สองร้อยบ่ครับ สองร้อยสี่สิบบาทครับ
อืม
จ่ายเงินบาทนี่จ่ายม่วนนะ
อืม
คือคืออยู่ลาวได้ใส่แสนสองแสนบาทนี่
อืม
มาบัดนี้อยู่อยู่อยู่ไทยเนาะอ่า แม่นคือมาบัดนี้อยู่ลาวเนาะอ่า
แม่นอ้าย
แม่นครับ
<laughs> สบายดี
เอ้าข้อยก็อยู่ปากเซ่
โอ้ คุ้นๆเราอยู่เดะ
โอ้เมืองเก่า
อืม
เมืองเก่าโพนทอง
เมืองเออเมืองเก่าโพนทอง
นี่ขายส้มตำอยู่ได้
โอ้
เอื้อยขายส้มตำอยู่ได้
อ๋อคนบ้านเดียวกัน
มาอยู่โดนแล้วบ่เอื้อย
อยู่ตลาดเจริญศรีหาปีก็มีแต่ก่อนอยู่ฟังเมื่ออยู่โรงแรมซูนี่
อืม
ต่อมาอยู่ไทยเลยบ่ครับ
พอปีนึงสิกลับมาบ้านเดือนนึง
โอ้
บางอาทิตย์ก่อนนี่กลับลงเมื่อแล้ว กำลังขึ้นมาได้อาทิตย์เดียว
มาเอาผัวอยู่นี่เนาะ
อืม
พออยู่ผู้เดียวคือเก่า
<laughs>
พอดีสุดเลยได้ทำกันเลย
อืม
อ๋อ
อืม อืม
แต่ก่อนอยู่หนาโรงพยาบาลแต่ก่อนอยู่หนาโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ประมาณสิบห้าปี
มันแยกบอกคนเราคนไทยคือกัน โอ้
เพราะว่าอยู่พี่ปีนึงแล้วสิกลับโรงพยาบาลอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ข่อยก็เคยอยู่คือกันสีผาโพแต่ว่าไปปัวได้ล่ะ
อยู่หนาโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ขายส้มตำอยู่นั่นไง
ไม่ได้อยู่ทางหน้า โอ้
ร้านส้มตำให้โซ่ร้านไอ้รังสิริมหาไส้น่ะ
อืม
ติดเซเว่นน่ะ อยู่นั่นสิบห้าปี
โอ้แสดงว่าเราอยู่ไทยนี่เป็น
ออกจากนั้นไปอยู่โรงแรมซูนี่
โอ้
สิบห้า
เป็นซาวปีแล้วติบ่เนาะ
แสดงว่าเอื้อมาอยู่แต่น้อยเพื่อนเนาะ
แม่ไปไปมามา
โอ้มันก็ใกล้ๆเนาะปากเซ่กับอันนี้
ซึ่งกลับเมื่ออยู่บ้านเมื่อโดนเมื่อโดนที่สุดกับเมื่อบางหนึ่งนี่เมื่ออาทิตย์หนึ่งอะ
อืม
โอ้เดินสุดอาทิตย์หนึ่งมาอยู่ไทยนี่
แล้วอยู่บุญอยู่อยู่บ้านผู้ใดอยู่พ่อกับแม่บ่
เช้ากว่าปี
แม่กับพี่สาว
อืม
โอ้โพนทองก็ไปหลินตลอดใกล้ๆกันนั่นแหละคอยก็ได้
ต้องเออก็บ่ไกลก็
อยู่บ้านเพิ่นหอพระแก้วเพิ่นไปข้าวเดียวกัน
แม่นแม่นคอยก็ไปหลินตลอดอยู่แถวนั้น
เออ หอมแก้วโพนทอง
คือเวลาเอื้อยสิกลับบ้านได้สิบ่แล้วก็พวกเอื้อยก็สิมาหาเอาอยู่สองเมตรก็กลับลงเมื่อ
เอาใกล้ๆ
อืมอืม
ใกล้ๆกันปากเซกับ
ก็แถวบ้านหำน้อยหั้นแหละ
อุบลเนาะ แม่น
บ้านเป็นก่อน
โพนกลาง
บ้านข่อยก็อยู่นั่นแหละ
เออ
บ้านหลังชายข่อยก็อยู่อันนี้เด้ สี่แยกด่านเก็บเงินด่านทำอิฐ
อยู่ห้วยเพก
บ้าน
เออหัวเพก
ห้วยเพก
ห้วยเพก
กับบ้านบ้านบักแม็กได้บักแม็กอยู่เก่าเกิง
นี่คือบ่เท้านี่นี่ความแรงนี่คนหนึง
ใกล้ๆกัน
บักแม็กคนน้อยๆเตี้ยๆมีหนวดมีเข่า
แม่จากจังว่ามันมันก็คนเตี้ยๆ
เออเตี้ยแม่นแล้ว
พอมันตะกี้เฮ็ดเวียกอยู่อันนั้นอยู่ เอ็ม โฟร์ น่ะ
เลยพูดกันยังนอ
แม่มซื้อยัง
จำได้แต่ซื้อน่ะสาวมันซื้อหมวย
บ่เจอ สิแม่นที่บ่มัน
เออแม่แล้วคนน้อยๆเตี้ยๆคือกันแต่ว่าเราสิบวบๆขาว
มีแต่สองไอ้น้องอะ แม่น
คันโอ้ยน้อยๆเตี้ยๆขาวๆกับบักแม็กเกิดแล้วที่ไม่ไป
อ่า เฮือนเฮือนอยู่ข้างโรงเรียนดอกเฮือน อืม
ไปถามไปถามมาเนี่ยมันสิเดพูดกันเบิดได้ปะเนี่ย
โดยโดยแม่แล้วเอื้อยขายส้มตำอยู่ไหน
<laughs> ไปก่อนเด้อ
ครับผมโอ้เจอแต่คนลาวเนาะ
โอ้ น่าสิมาอุดหนุนเด้อ
โดย
ไปกรุงเทพนะคนลาวแห้งหลายขนาดกรุงเทพนะไปตลาดนะเจอแต่คนลาวเลย
อืม
กรุงเทพแบบตลาดกลางคืนแบบนี้มีแต่คนลาว
อืม
โอ้กลัวบุกินละมั้งซีนนี่มันปานนี่แหละ อืมไป
ไป
โอ้ยอยู่สองเดือนเดี๋ยวบ่เบิดก็อยู่จนกินเบิดหมดแล้ว เจอกันอยู่บ้านเด้อทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะป้า บ่อันตอนหับโพดโพ มีปลาหมึกปิ้งเขียดทอด
ถอดครับยัง
ปลา ปิ้งหูหมา ก้อยกุ้งซอยจุอีกโอ้ย
ว่าสิซื้อมาห้องท้องซื่อๆไอ้นี่
จังสีกันพออยู่อยู่
อืม
อืม
บ่าวอัน
ตอนถามยัง
อยู่เบิดมือก็ได้นะนี่กันเลย
นี่เด้มันก็ซื้ออันนี้มันก็ซื้อกูซื้อแต่ข่อยคุณกับข้าวเหนียว
มันก็เป็นตาอยู่อยู่แบบนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ดิมิตรภาพลาวไทยเนาะนี่แต่เพิ่นแล้วบ่ค่อยไปยามค่อยก็มายามเพิ่นตลอด
หาหาโอกาสก่อน
ปกตินี่เฮามานี่เฮาก็ พักโรงแรมหั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้มันสดแน่เลยก็มาพักนี่ซะจังบ่เสียเงิน
เออพระ ฮักบ่ได้นะพอได้กูถ่ายคลิปนำเนี่ยอาศัยบารมีเด้
อืม อืม เอาเดี๋ยวเฮาสิกินข้าวนะทุกคนเนาะเอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนใครจะเบิ่งต่อก็ไปเบิ่งคลิปเบาอันเด้อเอา ไปเบิ่งคลิปเบาอัน Channel บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อเจอกันคลิปหน้าอ้าวเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิไปไสต่อฝากติดตามเด้อทุกคนบ๊ายบาย
ครับ